ลาดดงเห็นเด้อตลาดอ่าอลิตาสาวผมยาวเนาะนี่เขาข้างอันตลาดบอนนี้ก็เป็นบ้านอลิตาเนาะมาหอดินเดียนไดโนเสาร์โอ้เกือบถ่ายนำบ่ทัน
<laughs>
โรงเรียนไดโนเสาร์เออที่เฮาอยู่นี่เป็นแดนแดนระหว่างกลางว่ะพี่น้องอันนี้ก็ยังงงอยู่ฝั่งนั้นจะเป็นมุกดาหารเลยพี่น้องโอ้แม่นแหละแม่นแหละไปจำด่านฝั่งไทยฝั่งนั้นเนาะอันนี้ยังเป็นฝั่งลาวอยู่ <laughs> คำแสงก็ลืมว่ายังบ่ทันได้ข้ามโขงเนาะคล้ายๆแถวแม่น้ำมูลพี่น้องเนาะแถวหางมูลเนาะริมอ่ากราบทักทายสวัสดีพี่น้องพบๆกับคำแสงบรรณาเนาะพี่น้องก็คือตอนนี้คำแสงบรรณาสิได้เดินทางจากพระลานไส้พี่น้องจากเมืองพระลานไส้เนาะจากบ้านเสี่ยวเผิงอาก้อยเนาะพี่น้องสิได้เดินทางไปเอ่อด่านเนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกของเฮาตื่นเต้นอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เคยเฮาบ่เคยเดินทางทางนี้ผู้เดียวแล้วก็บ่เคยผ่านอ่าบ่เคยข้ามทางด่านตอนนี้เฮาก็สิได้ข้ามเนาะ
เอาแล้ว
อ่าเสี่ยวเพิ่นก็มาส่งอยู่รถเนาะ
เจ้าเอามงโค้งเนาะเขาว่าทางกลางทางโลดโอ้ยรถละลายเฮ้ยนี่เอาทางกลางทางแล้วไปยังฮะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางเนาะจากอ่าพระลานไส้หาดาหาด่านมุกดาหารพี่น้องแต่หาพุ่นฮอดบ่สองร้อยบ่ฮอดติเนาะ
สองร้อย
สองร้อยพอดีเนาะโอ้
สองร้อย
เราสิเดินทางจากนี่ไปมุกดาหารประมาณสองร้อยกิโลพี่น้องอู้แสดงว่าฮอดพุ่นนี่ค่ำค่ำบ่จักเนาะตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสองเนาะสองโมงแลงว่าซั่นซะก็แต่นี้หาพุ่นก็ประมาณใช้เวลาอยู่ได้เลยพี่น้องใช้เวลาอยู่เนาะบ่รู้ว่าสิค่ำนำทางหรือบ่บ่รู้ว่าคนหลายอยู่บ่อยู่ด่านเพราะว่ามื้อนี้ก็มื้อวันที่สิบ สิบสองเนาะคนอาจจะข้ามมาเล่นสงกรานต์อยู่บ้านคนอาจจะหนาแน่นอยู่อ่าด่านด่านมุกดาหารก็มีพี่น้องแต่ว่าเราก็บ่เคยไปเนาะเราก็เราก็คิดไปก่อนหั้นน่ะเราต้องไปเบิ่งว่ามันหลายหรือน้อยเนาะบ่รู้ว่าเราสิได้ข้ามหรือบ่นะพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปไปแบบ ตื่นเต้นในจักหน่อยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปหาน้องรัฐเราก็สิ อ่าบ่ได้นัดน้องรัฐบ่ได้บอกน้องรัฐพี่น้องบ่ให้เสี่ยวอาก้อยบอกบ่ให้อาริตาบอกเนาะเพราะว่า อยากไปแบบเซอร์ไพรส์เนาะบอกน้องรัฐว่าบ่ได้ไปเด้อบอกว่าสิลินกับ อ่าสิลินอยู่สะหวันนะเขตสิลินอยู่กับหมู่ ตัวน้องรัฐสันจ้าตัวในพี่น้องน้อยนึง อันนี้ก็ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องไปเดินทางไปนำกันพี่น้อง ขอเอาของลงเนาะ นี่กำลังเดินทางพี่น้อง นั่งรถกับอ้ายเพิ่นเนาะเป็นรถอ่า กระบะเนาะ กระบะที่ต่อ ต่อถังเนาะเดินทางไป นี่พี่น้องตอนนี้มาฮอดตลาดดงเห็นเด้อตลาด อ่าอลิตาสาวผมยาวเนาะ นี่เข้าข้างอันตลาดบอนนี้ก็เป็นบ้านอลิตาเนาะบ้าน บ้านของอลิตานะพี่น้อง คำแสงเคยเข้าไป สองเทื่อเนาะแต่ว่า เข้าไป ส่งอลิตาช่วงมาสุดก่อนเนาะ เคยเข้าไปอยู่ อยู่ดงเห็นเนาะ ตอนนี้อยู่ดงเห็นเด้ออยู่ตลาดดงเห็น อันนี้ห้านคำ ร้านคำ จันทหอม จันทนอม โอ้ อ่านไปแล้วบาด ผู้ใดที่อยู่ดงเห็นก็ทักทายสบายดีนี่เด้ออันนี้ตลาดพี่น้องตลาด ลืมแล้วหนึ่งพี่น้องก็คือ คำแสงตอนนี้ลืมเกิบผ้าใบเนาะลืมเกิบ อยู่ที่รถเสี่ยวเผิงอาก้อยเนาะ ลืมเกิบ เสี่ยวเพิ่นออกมาส่งอยู่ทาง มาส่งขึ้นรถเนาะแต่ว่าลืมเกิบแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกปลาหั่นแหละพี่น้อง ปลาไว้อยู่รถเนาะเพราะว่าเสี่ยวเพิ่นยังสิลง เมื่อปากเซอยู่ เพิ่นยังสิเดินทางลงเมื่อปากเซอยู่ ประมาณวันที่สิบ สิบห้าหรือสิบหกบ่เพิ่นน่ะสิลงเมื่อปากเซเพิ่นว่าสิเมื่อลิน จากลินสงกรานต์ปากเซอีกจักมื้อสองมื้อเพิ่นน่ะเนาะ แล้วก็มีแผนว่าอยากไป เที่ยวไทยอยู่ไปไปอันถ่ายคลิปอยู่ไทยอยู่เนาะ ตอนนี้ต้อง ท่าเบิ่งอีกเทื่อพี่น้องเพราะว่าวางแผนกันไว้กับเสี่ยว ท่าเบิ่งอีกเทื่อมื้อนี้อลิตาก็ชวน ลงอันน้องเนาะอยู่ อันนั้นพุ่นแหละ แต่ว่าบ่บ่สิได้ลงหรือบ่เนาะ ไปพี่น้องออกเดินทางต่อตอนนี้ก็มาแวะ เจ้าของรถเขามาแวะเอ่อเอาของลงอยู่ตลาด
ตลาดดงเห็นดงเห็นดงเห็น
ดงเย็น ตลาดดงเย็นเนาะ เดินทางต่อมุ่งหน้าสู่มุกดาหารพี่น้อง
ไทยเราด่านไทยเรา
ไทยลาว ตอนขึ้นรถตอนแรกบอกอ้ายแล้วว่า ด่านช่องเม็ก
ส่งเมกเออ
<laughs> อ้ายแล้วก็ว่า
ไปด่านส่งเมกเด้อเออแล้วหมอนี่ก็บ่ได้เกี่ยวขึ้นมาด่านสวรรค์นี่แหละมันต้องเป็นด่านส่งเมก
อ้ายแล้วก็ว่าเอ้า
รถเขาบ่ไปส่งเมกดอก
เออ ก็งงอ้ายแล้วก็งงเอ้า ก็ผิดเนาะเพราะว่าเราเคยข้ามแต่ด่านช่องเม็กก็เลยว่า ไปฮอดด่านช่องเม็กเด้อว่ะ ออกผิดไปอีกพี่น้องโอเคไปเดินทางต่ออีกพี่น้อง จากนี้ฮะสะหวันนะเขตหาด่านก็น่าจะประมาณ
เกือบ
อ่าสี่ชั่วโมงผมจะ
อ่า
สี่โมงห้าโมงเนาะ
อ่า
ประมาณนั้นเนาะ พอดีตอนแลงๆพอดีพี่น้องโอ้คนอาจจะหลายอยู่อยู่ด่านถ้าเบิ่ง นี่มาหอดินเดียนไดโนเสาร์ โอ้เกือบถ่ายนำบ่ทัน วงเวียนไดโนเสาร์เออ
มันตะดอนเนาะ
บ่จะเนาะ
เสาแล้ว
ฮอดสะหวันนะเขตเลย
สิลง สิลงด่านแล้วไทยลาวเองมุกดาหารอะไร
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ลงด่านเลยแม่นบ่
แม่นลงด่านเลย
ตอนนี้ตรงไปด่านเนาะ ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางอีกจักหน่อยเนาะ รับพี่น้องเพื่อรับไปนะ นอน รับนอนในรถ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่ด่านว่าเป็นจั่งใดอีกพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางเนาะ น่าจะสี่โมงกว่าแล้วบ่
เนี่ยก็
เออสามโมงสี่สิบสี่
อ่า สี่สี่
ใกล้สิสี่โมงแล้วพอดีพอดีพี่น้อง
สี่โมงยังแล้ว
พอดีอ่าเดินทางม่วนเนาะส่ำนี้ ถนนหนทางม่วนแฮงพี่น้องอยู่สะหวันนะเขตคักอีหลี ลมเย็นดี ถนนถนนหนทางสวย ตอนนี้ข้ามมาฮอดอ่า จำด่านทางลาวเนาะข้ามมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าทางไทยเขาจำอยู่ไสหรือไปต่ออีกจั่งใดพี่น้อง ข้ามด่านมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าบ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าจั่งใดเนาะเห็นบ่ หรือว่าฝั่งละฝั่งลาวฝั่งไทยจำบ่อนเดียวบ่พี่น้อง งงคือกันเนาะ ตอนนี้จำเรียบร้อยแล้วก็ออกมานั่งอยู่นี่พี่น้อง ก็ถือว่ามีคำถามแล้วก็ แปลกๆเนาะแปลกคือกันพี่น้องบ่คือกับอ่าอยู่ด่านช่องเม็กเขาเลยพี่น้อง นี่ก็คนลาวล่างลงแต่รถเนาะพี่น้องยังบ่เบิดจักเทื่อ เขามาหลายแฮงอีหลี ตอนเที่ยงตอนอันนี้แฮงหลายคักพี่น้องเนาะ ตอนอ่า ยังเกินตอนเที่ยงตอนเพลน่ะนะ เขาแฮ่งหลายคักเนาะ แบบเต็มเลย อันนี้คำแสงมาช่วงแรกเนาะยังเต็มเลยพี่น้องอยู่ในด่านเนาะ มาด่านโดนเติบเลยพี่น้องแต่ว่ายังมันยุ่งยากนำคนน่ะคนหลาย ประชาชนลาวพี่น้องชาวลาวที่เขาไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเขาก็ เขาก็กลับมาบ้านเนาะช่วงสงกรานต์พี่น้องหยุดสงกรานต์เนาะกลับมาบ้าน มาเล่นบ้านเล่นเมืองบ้านเฮาเนาะ พอวิดสงกรานต์ก็กลับขึ้นไปสู่ต่ออีกพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งรอรถบ่ฮู้ว่าคันนี้บ่หรือว่าคันใดเนาะที่ เฮาสินั่งไปเนาะ มันต้องมานั่งท่าเบิ่งพี่น้อง น้องรัฐก็ เพิ่นว่าคันได้มีโอกาสได้ขึ้นไปซื้ออ่าปลาแดกเนาะปลาร้าทะปลาร้าสะหวันนะเขตแหน่ๆเด้อ บ่ได้ซื้อซ้ำพี่น้องมาแต่พร้าวเนาะ ของฝากพี่ชายก็ยังบ่ได้เลยพี่น้องบ่ทันได้ได้อิหยังบ่ได้ได้อิหยังติดโตไปเลยพี่น้อง มาซื่อๆ เดี๋ยวเรามานั่งรอรถพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้ก็นั่งรอรถท่าอยู่นี่แหละพี่น้องซื้อตั๋วจาก อ่า บ่อนจ้ำด่านบางยานี่ซื้อตั๋วสะอ่าเท่าใดก็หก ห้าห้าสิบห้าบาทบ่หรือห้าสิบหกบาทหยังนี่แหละ เป็นเงินกีบก็ประมาณสามสิบห้าพันเนาะ ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วรถจากนี่แหละพี่น้อง จากด่านไปมุกดาหารเนาะจากสะหวันนะเขตไปมุกดาหาร แสดงว่า อันนี้ยังเขตยังเป็นเขตฝั่งลาวอยู่พี่น้องเพราะว่าเห็นบ่ ตอนนี้ก็มาซื้อของไปฝากพี่ชาย ฝากพี่ตามเนาะ อยู่ อ่าห้างสะดวกซื้ออยู่นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มานั่งรอรถเนาะอยู่นี่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่งคันใดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาครั้งแรกของคำแสงคือกันพี่น้องเนาะ ครั้งแรกอีหลีบ่รู้ว่ารถคันใดเนาะตอนนี้ก็ นั่งรอรถอยู่ตอนนี้ฮะอ่าสี่โมงสี่โมงกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่า สิเป็นจั่งใดว่าคำแสงสิ ได้ขึ้นรถอิหยังพี่น้องเพราะว่าปี้ก็ซื้อแล้วเนาะตั๋วรถก็ซื้อแล้วว่าซั่นซะ เป็นคันนี้บ่ มุกดาหารสะหวันนะเขตรถโดยสารระหว่างประเทศ อาจจะแม่นตัวนี้พี่น้อง หรือว่า อันนี้เป็นฝั่งลาวพี่น้องแต่ว่าต้องนั่งรถอ่านี่ไปต่ออีกไปจ้ำอีกอยู่ฝั่งไทยบ่พี่น้อง ที่เราอยู่นี่มันเป็นแดนแดนระหว่างกลางบ่พี่น้อง อันนี้ก็ยัง งงอยู่ งงคือกันเนาะ แต่ว่าส่วนที่อยู่ตอนนี้เป็นโล่งๆพี่น้องเนาะเป็นโล่งๆไป อาจจะเป็นยังเป็นฝั่งลาวอยู่เพราะว่ายังเป็นทุ่งลาวเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ทุ่งลาว บ่ทันได้มีทุ่งไทย อาจจะเป็นทางฝั่งลาวนี่ร้าน ร้านค้า ร้านค้าปลอดภาษีเออนี่ แม่นแหละพี่น้องยังเป็นฝั่งลาวอยู่ เราอาจจะได้เดินทางจากนี้ไปเนาะไปปั๊มบัตร อยู่ฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องต้องแม่นแนวนั้นแน่นอนเนาะ แม่นแน่นอนเลยพี่น้อง เนาะตอนนี้ก็มาซื้อของเดี๋ยวเราไป อ่าบ่อนนั่งรอท่าอยู่พู้นพี่น้อง อยู่กระเป๋าเราเอาไว้อยู่พู้นโอเคพี่น้องไป เดี๋ยวไปเดินทางต่ออีกจักนิดจักหน่อยพี่น้องไป สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ตื่นเต้น <laughs> มาคนเดียวพี่น้องเนาะมาด้วยความแบบว่าครั้งแรก แบบยังตื่นๆงงๆอยู่ ไป อ่ะตอนนี้ก็นั่งรถอ่า ทัวร์อีหลีพี่น้องเนาะ นั่งรถทัวร์อีหลี แต่ว่าบ่รู้คือกันว่า อั่น ไปต่ออยู่ไสเนาะ ไปต่อรถอยู่ไสก็ยังบ่รู้คือกันพี่น้อง ว่าไปไกลได้ส่ำใดเนาะตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาเดี๋ยวจักหน่อยเราก็ออกเดินทางแล้วพี่น้องตอนนี้ยังเช็กคนอยู่ จักหน่อยเราออกเดินทางเนาะว่า เราสิไปไกลได้ส่ำใด โอ้ยพี่น้อง เดินทางอยู่ตลอดแต่ว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษพี่น้อง มาครั้งแรก <laughs> ไปพี่น้องเดินทางนำกันเนาะกับคำแสงวันนาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าอยู่ ฝั่งไทยอีกเป็นจั่งใดอีกพี่น้องมันต้องมีด่านอีกฝั่งไทยแม่นบ่ ผู้ใดที่ข้ามทางนี้ผู้ใดที่รู้จักก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ โอเคพี่น้องไปเดินทาง ออกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เนาะ ออกแล้วออกจากด่านฝั่งลาว เดี๋ยวมาเบิ่งว่าฝั่งไทยเขาจ้ำอยู่ไสหรือว่าบ่ได้จ้ำ บ่ได้ตอกบัตรบ่ <laughs> หรือว่าเขาเฮ็ดรวมกันบ่อนเดียวบ่พี่น้องต้องมาเบิ่งเนาะ แต่ว่าคำแสงก็ยังคิดว่ายังเป็นฝั่งลาวอยู่เพราะว่ามันนี่มีแต่ธงลาวแหม แต่ว่ารถทัวร์นี่เป็นรถทัวร์ของของเมืองไทยเนาะ อันนี้ก็ด่านเก็บเงินพี่น้องมาโอเค เดี๋ยวมาเบิ่งอีกพี่น้องว่าเป็นจั่งใด เห็นทุ่งนาธรรมชาติทุ่งนาอีกแล้วพี่น้อง เดินทาง นี่พี่น้องแม่น้ำของ โอ้กำลังจำได้พี่น้อง เคยขี่รถผ่านเทื่อหนึ่งเนาะอยู่กองขัว เคยมาเทื่อหนึ่ง อยู่นี่แหล้วพี่น้อง อันนี้แม่น้ำของเป็นขัวขามเนาะ ขัวขามไป ฝั่งนั้นจะเป็นมุกดาหารเลยพี่น้อง โอ้แม่นแหละแม่นแหละไปจำด่านฝั่งไทยฝั่งนั้นเนาะ อันนี้ยังเป็นฝั่งลาวอยู่ <laughs> คำแสงก็ลืมว่ายังบ่ทันได้ข้ามของเนาะคำแสงลืมว่าข้ามของแล้ว คิดแต่ว่าเป็นทางอ่าช่องเม็กอยู่ ลืมลืมพี่น้องเนาะเราต้องข้ามไปจำอีกฝั่งไทยอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องก็คือฝั่งมุกดาหารเนาะพี่น้องไปโอเค คล้ายๆแถวแม่น้ำมูลพี่น้องเนาะแถวหางมูลเนาะริมอ่าแม่น้ำริมแม่น้ำมูลเนาะพี่น้องคล้ายๆกันเนาะพี่น้องข้ามมา อันนี้ก็อาจจะยังเป็นฝั่งลาวอยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง หรือว่าฝั่งไทยบ่
เป็นศพและพี่น้องครับผมพอตามไทยครับผมสัมภาระสิ่งของที่พี่น้องหิ้วขึ้นมาบนรถและไปจุดทั้งหมดพี่น้องกระเป๋ากระเป๋าถุงเครื่องเจ้าของให้พี่น้องที่ลงหิ้ว
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็จำด่านฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยสำเร็จเบิดแล้วเนาะก็สิได้ออกเดินทางต่อนั่งรถสะหวันนะเขตต่อมุกดาหารไปบขสนั่นแหละพี่น้องเราก็สิได้เดินทางต่อเนาะเดี๋ยวไปต่อรถอยู่มุกดาหารอยู่บขสนั่นแหละพี่น้อง ว่าสิไปจะได้นั่งรถอีหยังเนาะพี่น้องตื่นเต้นคือเก่าเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่ดีใจหลายพี่น้องเนาะตื่นเต้นคือเก่าเดินทางผู้เดียวพี่น้องโอเคฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอันนี้ดอกพี่น้องอันหยังเอิ้นว่าด่านมุกดาหาร เป็นประมาณนี้สาวเพิ่นว่าหยังน้อผู้สาวนี่น้อมีหยังให้อ้ายช่วยบ่